เอาเอาเอา มาที่เรื่องอาจารย์สอนหน่อยไหม
อาเชิญค่ะอาจารย์ส.ศิวรักษ์สุรักษ์ศิวรักษ์
ย้อนกลับไปคืนวันที่ ยี่สิบห้า ที่หน้า เอส ซี บี บิ๊กเซอร์ไพรส์ของราษฎรก็คืออาจารย์ส.ศิวรักษ์ ต้องรับนะอาจารย์ส.ศิวรักษ์ก็เป็นหนึ่งใน กลุ่มที่เป็นผู้นำทางความคิดในสังคมคนหนึ่งนะ
อืม
นะเขาเรียกกันปราชญ์ปราชญ์นะปราชญ์แผ่นดินใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
คือ big surprise ของคืนวันนั้นก็คืออาจารย์สอเนี่ยไปขึ้นเวทีราษฎร ไปไปร่วมไล่ลุงตู่ และประเด็นที่
ค่ะ
หยิบฉวยมา ขับไล่ลุงตู่นั้นนะครับหมายถึงกรณีของอาจารย์สอนะอาจารย์สอก็บอกว่า
อืม พูดถึงมาตราหนึ่งสอง
ลุงตู่เป็นคนทำร้ายสถาบันดังนั้นต้องขับไล่ลุงตู่ต้องขับไล่ลุงตู่
อืม
ทำไมจึงจึงจึงทำร้ายสถาบัน อาจารย์สอก็อ้าง อ้างอ้างพระพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้า
อืม
พระราชดำรัสของ ของรัชกาลที่เก้าเคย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 ทรงมีพระดำรัสไว้ว่าการบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองการเอาหนึ่งหนึ่งสองไปจัดการกับคนที่มีความเห็นต่างหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเท่ากับเป็นการทำทำร้ายทำลายสถาบันนะ
อืม
ไม่ได้เป็นผลดีเลยเท่ากับลากเอาสถาบันเนี่ยไปเป็นคู่ความขัดแย้งในหมู่ประชาชน ขณะเดียวกันอาจารย์สอก็ได้อ้างอิงถึงพระราชหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบตอนขึ้นครองราชย์
อืม
ก็ระบุเลย ไม่มีพระราชประสงค์ที่จะให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง กับประชาชน ก็ด้วย นัยยะเดียวกันกับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงทรงมีพระราชดำรัสก็คือถ้าทำอย่างนั้นเท่ากับลากสถาบันลากพระมหากษัตริย์ไปเป็นคู่ความขัดแย้ง
ค่ะ
กับประชาชน
อืม
แต่อยู่ๆลุงตู่ก็ประกาศเลยบอกว่า จะเอาหนึ่งหนึ่งสองมาจัดการกับกลุ่มคนเห็นต่างไอ้อย่างเนี้ยขัดพระราชโองการแล้วก็ทำลายสถาบันดังนั้นต้องไล่ออก ทีนี้ทีนี้เรื่องมันก็บานปลายสิครับทัวร์ก็ลงที่อาจารย์สอ มากมายแล้วคนจัดทัวร์ไม่ใช่ใครที่ไหนคนจัดทัวร์เนี่ยก็เป็นพวกเสื้อเหลืองคนจัดทัวร์ก็คือคนในรัฐบาลของลุงตู่นี่แหละ ย้อนกลับไปฟังย้อนกลับไปฟังอาจารย์สอพูดอย่างไร ใน ม็อบราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนกันอีกทีไหมครับ เชิญเลยฮะเชิญฮะฟังดีๆนะฮะเชิญ
ประเด็นนี้ ผมจะแทงประยุทธ์ถึงหน้าอกเลยครับ เพราะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้ว มีพระราชกระแส ว่าใครนำมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาใช้นั้น เป็นการทำร้ายพระองค์ท่าน และเป็นการทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมโทรม นี่เป็นพระราชดำรัสรัชกาลที่เก้านะครับ ประยุทธ์อ้างจงรักภักดี ทำไมไม่ทำตามกระแสพระราชดำรัส นอกจากนี้แล้ว ในหลวงองค์ปัจจุบัน พอเสวยราชท่านก็มีลายพระหัตถ์ ถึงอัยการสูงสุด ถึงประธานศาลฎีกา ให้ยุติใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ตอนนี้ประยุทธ์เอามาตราหนึ่งหนึ่งสองออกมาใช้ เป็นการขัดพระราชโองการ เป็นการทำลายล้างสถาบันกษัตริย์ เป็นการรังแกพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นประยุทธ์ มีความชั่วร้ายมาก ประเด็นนี้ประเด็นเดียว เราต้องรวมกัน ถีบประยุทธ์ออกไป ถีบออกไปด้วยความเคารพ ผมขอพูดเท่านั้นนะครับหวังว่าท่านทั้งหลายจะร่วมมือกันถีบประยุทธ์ด้วยความเคารพ ให้มันออกพ้นอำนาจรัฐบาลให้ได้เพราะมันทำสิ่งที่ขัด ต่อพระราชกฤษฎีการัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบขอบคุณครับที่อุตส่าห์ฟังผม
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านส.ศิวรักษ์หน่อยได้หรือไม่
เอาละครับสาระก็ ก็ก็ คือคือเสียงของอาจารย์สออาจจะฟังยากนิดนึงแต่ว่าผมก็ช่วยไฮไลท์สิ่งที่อาจารย์สอพูดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
หลังจากที่อาจารย์สอไปขึ้นเวทีและพูดดังนั้นนะครับทัวร์ลงเลย และคนที่ลงแรงมากเลยเห็นจะเป็น นักวิชาการคนหนึ่ง
ค่ะนักประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ชื่ออาจารย์เทพมนตรีลิมปะ
ลิมปะพยอม
พยอม
อืม
อาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมเป็นนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ใช่
แต่ผมมักจะเรียกแกว่านักเทววิทยา
อืม
สาเหตุก็คือแกแกคลั่งเรื่องเทพเรื่องเทวะมาก
อืม สามารถอธิบายได้โอ้โหมีข้อมูลเยอะมากอืม
อะไรประมาณนั้น ทันทีในคืนวันนั้นเลยคืนวันที่ยี่สิบห้านั้นเลยนะฮะ อาจารย์เทพมนตรีลิมปะพยอมก็ได้โพสต์ใน Facebook ด่าอาจารย์สอ
อืม
ขึ้นบรรทัดแรกเลยนะ ส.ศิวรักษ์เนรคุณ อยากให้ทุกคนรู้ความจริง
อืม
อยากให้ทุกคนรู้ความจริง ผมเป็นคนร่างฎีกา จดหมายขอพระราชทานอภัยโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ส.ศิวรักษ์เอง เท้าความสั้นๆกันนิดหนึ่งอาจารย์สอในอดีตนั้นเคยถูกทางการบ้านเมือง ยัดข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง ยัดข้อหาหนึ่งหนึ่งสองรับทราบเป็นพื้นฐานนะไปพูดเรื่องอะไรไปพูดเมื่อไร ถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองเมื่อไรช่างมันเถอะครับเอาเอาโครงเรื่อง สสศิวรักษ์เนรคุณอยากให้ทุกคนรู้ความจริงผมเป็นคนร่างฎีกา จดหมายขอพระราชทานอภัยโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้สศิวรักษ์เอง ที่โดนคดีสมเด็จพระนเรศวรพ่อปราบดีที่ธรรมศาสตร์ตอนแรกแกเขียนมาอ่านไม่รู้เรื่องใช้ราชาศัพท์ผิด
อืม
เห็นคุยนักคุยหนาว่ารู้ขนบธรรมเนียมมันก็ขี้กลากตัวหนึ่งไม่รู้เรื่องอันใดโอ้โหนี่ด่าอาจารย์สอแรงนะอาจารย์เทพมนตรี
อืม ใช่
ผมเป็นคนแนะนำทุกขั้นตอนเสียด้วยซ้ำว่าจะปฏิบัติอย่างไร มหาดเล็กในพระ ในพระที่นั่งเป็นพยานได้ จนให้มันหาโอกาสจนให้มันหาโอกาส จนให้มันถูกไหมถูกไหมฮะ
อืม
จนให้มันหาโอกาสถวายฎีกา
ถวายฎีกาความทุกข์ส่วนตัวของมัน ใช้คำว่ามัน เพราะว่าตอนนั้นเหมือนอาจารย์สอนเนี่ยพยายามที่อยากจะยื่นฎีกาถวายอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้จะเข้าช่องทางไหน แล้วมีคนเลยแนะนำมาช่องทางนี้แหละ มาจากทางอาจารย์เทพมนตรี
ครับ ครับครับเอาข้อความต่อไปครับ
เมื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลถูกใช่ไหมที่สิบที่พระที่นั่งอัมพร
ที่สิบ
พระองค์ท่านมีเมตตามาก ถึงโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ มีคนไทยสักกี่คนจะมีวาสนา ทรงให้พนักงาน พนักงาน
ชาวที่
ชาวชาวที่
ถูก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 เพราะนั้นเขาเรียกว่าพนักงานชาวที่
อืม อ๋อพนักงานชาวที่นำเก้าอี้มาให้นั่งเกือบเสมอ เพราะเห็นว่าแก่ชรามาก เดินเหินต้องใช้ไม้เท้า ทรงมีพระราชปฏิสันถานให้ความเป็นกันเอง และทรงให้งานสำคัญสามชิ้นเพื่อถวายคำแนะนำพระองค์ท่าน มันโคตรโชคดีเลยว่าไหม
อืม
ผมจึงสงสัยว่าทำไมมันถึงเนรคุณได้ถึงเพียงนี้ ใครจะนับถือมันก็นับถือไป แต่ผมไม่เอามันไว้ คนอกตัญญูโทรมาหาผมแทบจะกราบเท้าอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ ผมเห็นแก่ดอกเตอร์พิริยะไกรฤกษ์จึงช่วย แต่พอได้สมใจตนเองก็ไม่อวดอะก็ไปอวดอ้างตนและไปเข้าข้างพวกที่ใส่ร้ายป้ายสีพวกที่จะล้มพระองค์ท่าน เป็นใครที่ได้เห็นได้รับรู้การกระทำแบบนี้จะเสียใจไหม ผมขอถามหน่อยเถอะ มีความเป็นคนมากน้อยเพียงใด มาวันนี้มันชัดแล้วไม่ต้องมาขอพระราชทานอภัยโทษอะไรอีก คนเยี่ยงนี้ตายไปก็มีแต่คนสาปแช่ง นรกขุมไหนเดาเอาเองครับ ขี้เกียจพูดแล้ว ผมเองรู้สึกผิดจริงๆที่ช่วยมันครับ
โอเคเอาเป็นว่า ถ้อยคำที่อาจารย์เทพมนตรีใช้เมื่อพูดถึงอาจารย์สศิวรักษ์ผมคิดว่ามันจะเยอะไปสักนิดนึง
แรงมาก อืม
ประเด็นข้อที่จริง สรุปก็คืออาจารย์เทพมนตรีอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนช่วยอาจารย์สอเขียนฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษสมัยที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง และยังอวดอ้างว่าตัวเองเป็นคนประสานจนกระทั่ง สามารถเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่สิบได้ที่พระที่นั่งอัมพรอะไรประมาณนั้น แต่ที่จริงนะ แต่ที่จริงนะอาจารย์เทพมนตรีก็ต้องติงกันนิดหนึ่ง ประเด็นนะประเด็นของอาจารย์สอที่ไปปราศัยที่ม็อบราษฎรเนี่ย ประเด็นเนี่ย ไม่ได้ล่วงละเมิดสถาบันนะประเด็นของอาจารย์สอ
อืม
ประเด็นของอาจารย์สอเนี่ยก็คือ ร่วมขับไล่ ลุงตู่เพราะว่าได้กระทำการที่มันเป็นการ ทำลายทำร้ายสถาบันไปฉุดกระชากลาก
ให้สถาบันลงมาเกี่ยว
สถาบันให้ลงมาเป็นคู่ความขัดแย้งโดยตรงอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าแรงทีนี้ประเด็นอยากรู้ข้อเท็จจริงคืออะไรระดับอาจารย์สอนเนี่ย
อืม
ต้องพึ่งอาจารย์เทพมนตรีในการเขียนฎีกา ระดับอาจารย์สอนต้องพึ่งอาจารย์เทพมนตรีในการที่จะเข้าเฝ้า เพื่อถวายฎีกาผมก็งงๆเหมือนกันนะ ปรากฏว่าอาจารย์สอ ไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวต้องโพสต์ชี้แจง ใน Facebook ของอาจารย์สอเอง เป็นการตอบโต้ข้อกล่าวหาของอาจารย์เทพมนตรี ของอาจารย์เทพของอาจารย์เทพเทพมนตรีนะฮะก็คือ อาจารย์สอก็ได้โพสต์ไว้ดังนี้นะฮะ แม้โบราณว่าหมาเห่าอย่าเห่าตอบ
อืม
แต่เห็นกรณีที่นายเทพมนตรีลิปปพยอมเขียนข้อความแพร่หลายนั้น มีคนสนใจกันมากผมจึงจะเล่าความจริงให้ฟัง เมื่อผมโดนคดีกรณีหมิ่นพระนเรศวร ผมเตรียมทำฎีกาถวายพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้ปรึกษานายพิริยะไกรฤกษ์ว่า ผมทำจดหมายกราบบังคมทูลให้น้องชายเขา ที่ทำงานในวังถวายได้ไหม นายพิริยะก็บอกว่าน้องชายเขาก็คงไม่สะดวกแต่เขามีคนคนหนึ่งที่ฝักใฝ่อยู่กับเขาชื่อเทพมนตรีเขาจะนำถวายให้ได้ ผมก็ดีใจนึกว่าจะวานเทพมนตรีส่งจดหมายถึงในวังได้ เรื่องฎีกานั้นผมเป็นคนเขียนเองเขาไม่ได้มาแก้อะไรให้ผมเลย
อืม
เผอิญหลังงานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสผ่านทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ผมเข้าให้ผมไปเฝ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเทพมนตรีเขาก็บอกว่าเขายินดีขับรถพาผมไปในวังเขาก็ขับรถมารับผมไปไปเฝ้าที่พระที่นั่งอัมพรสถาน ผม ก็ได้รับพระราชพระพระราชปฏิสันถาน เป็นการส่วนตัวกับพระองค์ท่าน นายเทพมนตรีนั้นนั่งรออยู่ข้างนอกและเขาก็ขับรถมาส่งผมที่บ้าน ผมก็ขอบอกขอบขอบใจเขา เรื่องมันก็ควรจะจบแค่นั้น ผมก็ยังนึกขอบใจเขาอยู่เลย ที่ขับรถให้ผมในวันนั้นที่จริงในวันนั้นมีลูกศิษย์ลูกหาของผมอาสาจะขับรถให้อยู่ แต่ผมเห็นว่าเทพมนตรีเขาอาสาแล้วและเขาคุ้นเคยกับทางวังผมจึงให้เขาขับรถให้ จากวันนั้นมาถึงวันนี้เกือบจะสามปีแล้ว เราก็ไม่เคยพบกันอีกเลยและผมก็ไม่เคยกล่าวร้ายป้ายสีอะไรเขา แต่ถ้าเขาจะกล่าวร้ายป้ายสีผมผมก็ว่าอะไร ไม่ถือโทษโกรธอะไร ย้อนกลับไปที่ย่อหน้าแรกแม้โบราณว่าหมาเห่าอย่าเห่าตอบแต่เห็นกรณีที่นายเทพมนตรีเขียนข้อความแพร่หลายนั้นมีคนสนใจกันมากผมจึงจำเป็นต้องเล่าความจริงให้ฟังนี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์สอ
อธิบาย
อธิบายมาทั้งหมดโอ้
ตอบโต้อธิบาย
มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
อืม